วันนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี รองประธาน ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการอ่างเก็บน้ำคลองสังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลกรุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชดำริให้กรมชลประทาน พิจารณาวางโครงการและก่อสร้าง โครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองสัง ในเขตอำเภอทุ่งใหญ่ โดยเร่งด่วน เพื่อบริหารจัดการน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกในเขตอำเภอทุ่งใหญ่ ซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ เจ็ดหมื่น ไร่ ให้สามารถทำการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ได้ตลอดทั้งปี ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปร.ได้สนองพระราชดำริ โดยสนับสนุนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้กับกรมชลประทาน ดำเนินกิจกรรมเบื้องต้น และงานส่วนประกอบในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ โดยสร้างเป็นเขื่อนดินประเภททำนบดินแบ่งโซน เพื่อกักน้ำจากลำคลองสัง ส่งผลให้สามารถเก็บน้ำได้กว่า สามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร และสามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน รวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรอีกประมาณ สองหมื่นสองพัน ไร่ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังสามารถบรรเทาปัญหาภัยแล้ง และบรรเทาอุทกภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ประสบความเดือดร้อนเป็นประจำทุกปี ซึ่งอ่างเก็บน้ำดังกล่าวได้เป็นไปตามแนวพระราชดำริในการสร้างประโยชน์สูงสุดตามพระราชประสงค์เพื่อพัฒนาต่อยอดสืบไป ส่วนในช่วงบ่ายองคมนตรีลงพื้นที่ไปยังโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามการดำเนินงานของโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราช และการบริหารจัดการน้ำ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งได้ดำเนินการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจและสังคมของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบปัญหาอุทกภัย โดยเน้นการจัดสร้างและการพัฒนาแหล่งน้ำอย่างเป็นระบบ เพื่อการกักเก็บน้ำกับการระบายน้ำออกสู่ทะเล ทั้งนี้เนื่องจากพื้นที่ตอนใต้ของลุ่มน้ำ เช่น ลุ่มน้ำตาปี และลุ่มน้ำปากพนัง มีทำเลที่เหมาะสมในการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เพื่อสามารถรองรับน้ำจำนวนมหาศาลได้ และสำรองไว้สำหรับใช้เพื่อการเกษตรกรรมในช่วงฤดูแล้งได้อย่างเพียงพอ โดยมีการขุดลอกลำน้ำที่ผ่านตัวเมืองให้ลึก พร้อมกับขยายลำน้ำเหล่านั้นให้มีความกว้างมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการขุดทางระบายน้ำใหม่ เพิ่มอีกตามความเหมาะสม ก็จะช่วยระบายน้ำที่ไหลลงมายังตัวเมืองให้ผ่านลงสู่อ่าวไทยได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ดังนั้น กรมชลประทานร่วมกับสำนักงานกปร.ดำเนินการสนองแนวพระราชดำริ โดยกำหนดแผนการขุดคลองระบายน้ำจำนวน สาม สาย ความยาวประมาณ สิบแปดจุดหกสี่ กิโลเมตร พร้อมกับการก่อสร้างประตูระบายน้ำ ขุดเพิ่มประสิทธิภาพคลองวังวัว คลองท่าเรือหัวตรุด และการก่อสร้างประตูระบายน้ำ เพื่อควบคุมปริมาณน้ำจำนวน เจ็ด แห่ง เพื่อให้สามารถบรรเทาอุทกภัยในเขตเมืองนครศรีธรรมราช และลดพื้นที่น้ำท่วมได้ประมาณร้อยละเก้าสิบ ครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง ตำบล ในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช และพื้นที่ใกล้เคียง อีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำเลี่ยงเมือง โดยมีพื้นที่รับประโยชน์สองฝั่งคลอง จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ไร่ และสามารถกักเก็บน้ำต้นทุนไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ในช่วงฤดูแล้งได้มากกว่า ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรอีกด้วย